มีหลายคนเนาะที่คิดว่าเฮ็ดคลิปมันได้เงินดี มันได้เงินไวและมันได้เงินง่าย บอกเลยมันบ่ได้ง่ายขนาดนั้น บอกเลยว่าอุปสรรคที่มีหลายขนาด เดี๋ยวสิมาบอกอุปสรรคในการเฮ็ดคลิปของตัวเองมีหยังแน่ ตอนที่เฮ็ดแรกๆมีแต่คนหัวเราะเยาะ แต่ว่าคนที่สนับสนุนก็มีอยู่ แล้วก็คันอายนี่เฮ็ดบ่ได้ ถ้าแคร์คนอื่นนี่แฮ่งแล้วเลย คือช่วงนั้นน่ะแทบสิบ่สนบ่แคร์ไผเลย แทบจะวิเวกไปอยู่ในป่าพู้นแหละ ช่วงนั้นนอนนาอยู่กับพ่อกับแม่ บ่ได้เจอหมู่บ่ได้เจอคู่เลย เวลาหมู่ชวนไปกินเบียร์นี่ปฏิเสธตลอด พอเฮาเริ่มปฏิเสธก็บ่มีไผอยากชวนเฮาแล้วครั้งต่อไป เพราะว่าเฮาอยากตั้งใจเฮ็ดบ่อนนี้ก่อน ปัญหาที่สองเลยก็คือเรื่องเสียง ด้วยความที่ว่าเวลาถ่ายคลิปเฮาบ่อยากให้มีเสียงคนเว้าเลย เพราะว่าอยากได้เสียงเวลาเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็เวลาพากย์เสียงนี่ต้องหาบ่อนพากย์เงียบๆพู้นไปนั่งพากย์อยู่ใต้ร่มไม้เงียบๆ ถ้าเป็นคลิปที่บ่ได้พากย์เป็นคลิปที่เว้าสดๆนี่เสียงคือปัญหาเลยแหละ แต่เดี๋ยวนี้มันน่าจะมีไมค์ที่ใช้แบบปิดเสียงรบกวนได้ แต่ว่าไมค์ที่ดีแบบนั้นก็ต้องมีราคาสูงแหละ อ่าทีนี้ปัญหาที่สามเลยเด้อ เฮานี่ต้องเคิกเวียกเคิกงานทุกอย่างเลย ก็คือถ้าถ่ายคลิปบ่แล้วก็ยังไปไสบ่ได้ ตอนนั้นก็ใช้เวลาถ่ายคลิปโดนเนาะเป็นมื้อก็มี ข้าวเช้านี่บางเทื่อแม่เฮ็ดให้กิน เพราะว่าหยังถ่ายคลิปยังบ่พอต้องเอาเวลาไปตัดคลิปนำ และก็เอาเวลาไปพากย์เสียงอีก แล้วแต่ละคืนนี่เวลานอนนี่คิดหาแต่คอนเทนต์ แบบว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดหยังน้อสิเฮ็ดคลิปหยังน้อ และเวลาพากย์ก็ต้องคิดหาคำเว้านำ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือคำเว้านี่แหละ เพราะว่าเวลาเฮาเว้าผิดน้อยเดียวนี่ดราม่าโลด และเฮาก็บ่ได้มักสิ่งนั้นเนาะ ปัญหาที่สามเลย มันต้องมีอยู่แล้วเรื่องดราม่า เวลาเฮาเจอดราม่าหรือคำเว้าที่บ่ดีนี่เฮาต้องรู้สึกเฉยๆให้ได้ ซึ่งแว่นเฮ็ดได้ เพราะว่าแว่นบ่ได้ให้ค่ากับมัน แต่ถ้าเป็นคำเว้าที่มันทำร้ายเฮา มันบ่แม่นความจริง เฮาบ่รู้สึกหยังกะแท้ แต่ว่าเฮาจำเป็นต้องออกมาอธิบายเพื่อปกป้องตัวเอง เวลาคนด่ามานี่แว่นบ่เคยด่ากลับเลย มีแต่ว่าไปตอบแบบในมุมปกป้องตัวเองหลายกว่า อ่าลืมเว้าเนาะ เพราะเฮาเอาเวลาไปถ่ายคลิปอย่างเดียวแล้วบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นแบบบ่ได้เต็มที่อะนะทุกคน ทางครอบครัวก็แบบบ่เข้าใจ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเฮานี่เฮ็ดไปเพื่อหยัง เฮ็ดแล้วได้หยัง สำหรับครอบครัวก็มีปัญหาอยู่เนาะน้อยนึงแต่ว่าบ่หลาย พอเฮ็ดได้มีรายได้เข้ามาครอบครัวก็แบบเริ่มสนับสนุนแล้วก็บ่ได้เว้าหยังให้แหละ แต่ก่อนนี้เฮาเฮ็ดคลิปตลกเฮฮา แต่ว่าเฮาเริ่มเปลี่ยนไปบ่ตลกคือเก่าตั้งแต่เฮามีสามีเนาะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่มีสามีก็ทุกอย่างเปลี่ยนไป ซึ่งก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อาจจะเป็นเพราะสามีเราบ่ได้เป็นคนตลกแว่นก็เลยติดนำลาว และเฮาก็อาจจะแคร์ครอบครัวสามีนำ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังดอกเนาะ แต่ว่าเฮาเกรงใจเอง แล้วพอแต่งงานไปอยู่นำสามีเฮาก็เฮ็ดคอนเทนต์แบบเก่าบ่ได้อีก หมายความว่าเฮ็ดคอนเทนต์อาหารคือเก่า แต่ว่าก็มีอย่างอื่นมาปนนำ แล้วก็บ่ได้ตลกคือเก่า บ่มีธรรมชาติให้เบิ่งคือเก่า เอฟ ซี บางคนก็เริ่มหายไป เพราะว่าเฮาเปลี่ยนไปเอง ตอนแรกที่คนมาเริ่มติดตามก็เพราะว่ามักแว่นเป็นแบบนั้นเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าคนที่ยังอยู่และมักคอนเทนต์ใหม่ๆก็ยังมี นี่ก็คือปัญหาหนึ่งเนาะ และเฮาก็บ่แม่นคนที่สิฮิตตลอดกาล เฮาต้องเตรียมใจไว้ว่ามื้อนี้มีคนเบิ่งเฮาหลาย มื้อหน้าอาจจะบ่มีไผเบิ่งเฮาเลยก็ได้ คนเบิ่งอาจจะน้อยลง เฮ็ดให้เสียกำลังใจก็เป็นได้ เพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดนี่ก็คือมาจากทุกคนเลย มาจากการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เพราะว่าตอนแรกบ่ได้หวังหยังกะแท้ แต่ว่าลองสังเกตตัวเองแล้วว่าถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หลายๆนี่ก็มีกำลังใจแล้วก็ดีใจหลาย เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วบ่มีคนเบิ่งก็จักสิเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เมื่อยล้าๆบ่มีประโยชน์หยัง ขอบใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูแว่นดูครอบครัวแว่นแล้วก็เอ็นดูน้องเชอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเวลาจัดสรรเวลาให้ดีเพราะว่าในแต่ละมื้อเฮาก็อาจจะมีธุระอื่นได้ไปนั่นไปนี่แล้วก็ฟ้าวเฮ็ดก่อนแดดมันสิฮ้อนฝนมันสิตกบ่พอเจอปัญหาแบบที่เฮาบ่คาดคิดเฮาก็อาจจะโอ๊ยบ่เฮ็ดแล้วมื้อนี้สินะมื้อนั้นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดซ่าความอดทนนี่ก็ต้องสูงสำคัญที่เพราะว่ากว่าสิได้คลิปแบบนี้มานะทุกด้วยความที่เฮาถ่ายเองเฮาก็ปรับมุมกล้องไปปรับมุมกล้องมาช้าเวลานำอันนี้แหละเพราะว่าเฮาอยากให้คนได้เบิ่งหลายๆมุมปัญหาของแว่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปตลาดเนาะมันเสียเวลาเฮาก็ต้องไปเนาะเพื่อไปซื้อวัตถุดิบเพราะว่าตลาดก็อยู่ไกลจากบ้านอยู่
เอ็น และ เด้อ เพราะ นี่ พอนะ และ สำคัญที่สุด คน มัน เพราะ อ่า แต่
ปัญหาสุดท้ายที่คิดออกในตอนนี้เนาะบ่เว้าบ่ได้เลยก็คือขี้คร้านว่าบ่ได้เป็นคนหมั่นเนาะเป็นคนขี้คร้านเฮ็ดคลิปเนาะแต่ว่าขี้คร้านอยากไปนอนเวรก็ต้องได้อดทนแบกสังขารลุกไปเฮ็ดแต่ว่าขี้คร้านแต่ตอนทำอีทนั่นแหละทุกพอเครื่องมันติดเฮ็ดไปได้สักแป๊บนี่โอ้ยบ่อยากให้ไผมารบกวนเลยสรุปเลยขี้คร้านแต่ก็ต้องได้เฮ็ดเนาะสุดท้ายเลยก็ขอบคุณขอบใจทุกคนด้วยที่ทนฟังปัญหาของเฮาจนจบส่วนปัญหาของคนอื่นนั้นบ่ฮู้คือโอ้ยังอีกปัญหาหนึงเนาะก็คือเรื่องเพจนั่นแหละแต่ว่าเวลามันเบิดแล้วทุกคน
เพราะ อยาก อยาก เฮา กิบ คน เลย อ่ะ จบ คือกัน สิบ่ได้เล่าส่ำใดเนาะมื้อนี้เนาะ
เอามีโอกาสจังเล่าใหม่